สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องของโหน่ง Run&Onsound ครับ มื้อนี้ครับวันเสาร์ เสาร์ที่ 17 ครับ เป็นวันหยุดงาน แต่ว่ามีกิจกรรมหนึ่งครับ ที่เฮาสิมีเดือนหนึ่งก็สิประมาณเทื่อสองเทื่อ มื้อนี้ครับได้ปลาน้ำโขงมา
อันตัวอ่อนๆ เฮาไว้เฮาซอยใส่ลาบใส่ก้อยเด้อ ตัวแก่ๆ เฮาลงตู้ตำเลย
ที่เห็นอยู่นี่เป็นเนื้อปลาอีตุ๊นะครับ
ใส่หนังใส่หยัง
พอดีมื้อนี้ป๋าเพิ่นสนับสนุนลูกน้องทีมงานเพิ่นครับ เป็นพี่ๆน้องๆคนสวนในโรงพยาบาลครับ มื้อนี้ก็เลยกับข้าวเที่ยงก็เลยพากันได้ปลาอีตุ๊มาครับ ปลาอีตุ๊เป็นปลาน้ำโขงนะครับ ปลาเก็ด ทางนครพนมเฮาสิฮ้องว่าปลาอีตุ๊ มื้อนี้ก็สิมีก้อยครับ เป็นก้อยคั้นใส่มะนาวครับ ก้อยแล้วก็ต้ม อันนี้ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นส่วนที่เฮาเลาะเอาเนื้อมันออกแล้ว เหลือแต่โครงก้างมันนะครับ ติดเนื้อเพื่อที่จะเอาไปต้มครับ ในส่วนทางนี้ก็
พอแล้ว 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 บ่ต้องขึ้น บ่ต้องขึ้น
บักม่วงเฮานี่ได้ครบแล้วเด้
ได้หมดแล้ว ได้หมดแล้ว
นี่ครับ เนื้อปลาอีตุ๊ครับ ติดก้างอยู่เลยเนาะ แต่ว่ามัน คันเอามาคั้นใส่มะนาวมันก็สิ
ก็บ่เป็นหยัง
ก็สิฝอยไป
หักหมด
หักหมดเลย
อันนี้ป๋าไหมนะครับ เป็นหัวหน้างานภูมิสถาปัตย์ของโรงพยาบาลจิตเวชครับ ก็สนับสนุนน้องนุ่งครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นกับ
งานหนัก
ครับ เป็นกับข้าวเที่ยงกันครับ อันนี้เป็นพี่ยงครับกับพี่โรจน์กำลังพากันซอยตอนปลาอีตุ๊สิเอาไว้คั้นใส่มะนาว ตัวหนึ่งนี่จักโลครับตัวนี้
ตัวนี้ 5 โล อีกตัวหนึ่ง 3 โล เออ 5 โล 10 โล 10 โล
โอ้
วันนี้สองตัว 10 โล
แปลว่าน่าสิเป็นคล้ายๆเป็นซอกเดียวกันเนาะ
แม่น
เพราะว่าตัวละ 5 โลมันน่าสิเป็นแม่เดียวกัน รุ่นเดียวกันเนาะ
รุ่นเดียวกันเลย
ครับ รุ่นเดียวกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ แบ่งไปเฮ็ด
เฮ็ดส้ม
ส้มไข่ปลา
ตัวละ 5 โลปลาย
ตัวนั้น 5 โล ตัวนี้ 5 โล คันขายก็ถ้าไปซื้อเอาแถวหม่องท่าที่เพิ่นเขาเจ้าได้ก็ประมาณ
โล 80
โลละ 80 บาท
8 หรือร้อย
คันมาตลาดนะครับป๋า คันมาตลาดได้บ่ โลละเท่าไหร่ก็ โลละ 100 บ่
100 120
โอ้ เนาะ อันนี้ก็เหมือดครับ ซอยไว้หมดแล้ว ยังบ่เข้าพรรษาเหรอวะ
ยัง ยัง
บ่ หมายถึงว่ามื้อเข้าอะยังบ่เข้า เออ
แต่ปลาหยุด
แต่ปลาหยุดไปแล้วแม่นบ่
ปลาเป็นอันนั้นเด้ แคลเซียมมันนี่หูหลุด
ก็มีแนวซอยเฮ็ดให้มีแฮงเนี่ยครับ จักหน่อย นั่นที่เห็นๆนะ
เป็นกระปุก
ครับ เป็นกระปุกเลยครับ
รุ่นนี้กินเป็นกะล่อน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่นอกเหนือจากงานเครื่องเสียงงานแลนครับ ก็เป็นพี่น้องไทเฮานี่แหละ เตรียม อาจสิบ่ได้มีพิธีพิถันเรื่องหม้อเรื่องหยังเฮาก็เป็นหม้อดำๆนี่แหละครับ ดังไฟก็ดังจาก ไม้ฟืน เก่าไม้ธรรมชาติที่มันหักมันนั่นไว้เฮาก็เอามาดังครับบ่ได้เน้นเป็นพิธีรีตองอย่างไร โอ้นี่ครับน้ำเดือดแล้วได้นี่ครับน้ำก็เดือดแล้ว อันนี้เป็นต้มครับ เบิ่งอายทรายอีกผู้หนึ่ง เฮ็ดกับข้าวเก่งทุกคนครับ ไทยนี่ อันนี้ไอ้ดำเฮ็ดใส่ไปใส่นี่ใส่หยังนี่
หม้อครับ
โอ้ใส่หม้อต้ม ข่ากับตะไคร้ครับ อันนี้ลุงปีครับ สิเกษียณแล้วนะครับนี่ <laughs> ตุลานี่สิบ่ได้อยู่กับน้องนุ่งแล้ว สิได้เมื่อเฝ้าบ้านดงแล้วแหละบ้านทงแล้ว อันนี้ลุงปีครับอ้ายใหญ่ ของทีมงานแล้ว
ไปเลี้ยงงัว
เออ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายที่ป่าพุ่นละ
นั่นดิ เป็นหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดงานหนักตั้งแต่เช้าแล้วครับ ก็ มา เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินตอนเที่ยง
5 กิโลปลาย
พี่เสืออันนี้อ้ายทรายผมมีผู้หนึ่งครับเป็นหัวหน้า ทีมงานนะครับรองจากป่ามาอันนี้เขาซอยตั้งแต่เมื่อวานแม่นบ่เนี่ย
แม่นแม่นแม่น
โอ้อันนี้ก็เป็นตั้งแต่เมื่อวาน
พี่น้องสองฝากฟังเอามาฝาก
โอ้ครับ แล้วเขาเจ้าซอยมาแต่พุ่นบ่ครับเนี่ย
ก็เลย บ่แล้วเฮามาซอยเอาเพิ่นเป็นตัว
อ๋อเขามาซอยแต่ว่าป่าเพิ่นเอามาฝาก
<laughs> เมื่อวานเนี่ยเจ๊หล่องเจ๊หล่อง
ไปตุ
เดี๋ยวเรามาฝาก
โอ้
เจ๊หล่องเอามาฝาก
เจ๊หลองนี่เป็นพี่น้องทั้ง ฝั่งพุ่นเนาะ
นี่แหละที่เพิ่นขี่รถมาส่งของเพิ่นเป็นเจ้าของร้านค้า
โอ้ ครับครับ
SCG SCG
เดี๋ยวว่าให้หมอโรดเก็บเงินไว้ให้ป่าพาไปจักเทื่อ
ผู้ละ2,000
พูดแล้ว
ไปสิพาไปเพราะว่าผมไปเที่ยวหนึ่งมาแล้วแต่ผมเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วตอนนี้ผมมีพาสปอร์ตแล้ว แต่ว่า10 ปีเลยนะเฮ็ดไว้
ไปกินดื่ม
เขามาเฮ็ดอยู่นครเฮาเด้เดือนก่อนฮะ
แม่น นั่นแหละที่ไปเฮ็ดโอ้ยุงเด้หัวหน้ารถเด้หน้าผากเจ้า
วันที่ 25
ยาบ่เป็นหยังดอก
<laughs> เออ
เอาแม่มอต้ายิ้มแม่ อันนี้แม่
25กับ26เดือนก่อนนะ
แม่น
อยู่นคร
เฮ็ดแล้ว 1,500 ครับ10 ปี
1,500
ถ้า 5 ปีนี่เพิ่น 1,100ก็เลยเฮ็ดไว้
เงินเดือนออกมาแล้วหักไว้เดือนละ500
10 ปี
500 4 เดือนก็พอแล้ว 2,000
เพราะว่าตอนแรกก็ว่าสิไปเฮ็ดอยู่อุบล อันนี้ก็เว้าพื้นถึงเรื่องเฮ็ดพาสปอร์ตครับ
ปลาเรือ2 ปีแล้วบ่เฮ็ดเพิ่นบ่เลยได้เฮ็ด
เดี๋ยวเงินพิเศษโลด
บ่ได้พลาดไว้น่ะเป็นเล่มน่ะบ้านเฮา
เงินพิเศษหักไว้ได้
เพราะว่าเป็น
อำเภอเมืองเดือนปีละ 200 บาทเป็นเล่มเลย
ก่อนอัน แต่ก่อนเขาเอ็ดอันอยู
อ๋อของป่าก็มี่แม่นบ่
เออบ่ได้พลาด
ครับ
แต่ก่อนเขา
พาสปอร์ตมีอยู่แล้ว
อ๋อ
เอ็ดอยู่สกล
บ่ได้พลาดแถวอำเภอเมืองนี่200
แม่น
บาทข้ามลาว
จักมื้อ
โอ้ได้3 มื้อพุ่นแหละ
อ๋ออันนี้มันเป็นหนังสือเดินทางชั่วคราวเนาะคือผมไปเฮ็ดตอนผมข้ามไปท่าฝรั่งเมื่อกี้กะ2 คืนกับอีก3 วัน
โอ้
แต่ว่าผมว่าง่ายเด้
บ่เพื่อน
ไปเฮ็ดง่าย
ง่ายนะมันยิงหูบาร์โค้ดเขา
บ่
ครับ
เออเจ้าเข้าเลย
นี่ของป่าเรียบ200
กิน
บาทครับเฉพาะอำเภอเมือง แต่ว่า
ฮัลโหลเขา
พาสปอร์ตเสียหลักตั้งบ่
มาเด้อมากินจุปลาอีตุ๊
ซอย
โอ้แปลว่าซอยไว้แต่เมื่อวานก็หลายเติบเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งขั้นตอนการคั้น นี่ครับคั้นใส่น้ำบักนาว แต่ว่าไผบ่กินสุก ไผบ่กินดิบ
ตัวนี้ถ้าบอร์เดอร์พัสถ้าเขาไปนอนโรงแรมเขาสิตั้ง
เขาเอ็ด
อันนี้เดี๋ยว
คือว่าเขาบ่มี
เสียเย็นได้
เดี๋ยวสิมาคั้นนะครับ
คือว่าเขาบ่มีไว้พักผ่อนเขาเอ็ด
อืม
ไว้ผ่าน
โอ้ได้ไปใส่น้ำผึ้งเพิ่มนะมันก็ท่อเก่าแหละผสมท่อกัน
สี่แผ่น
หวานวะ
อันนี้เขาสิมาคั้น น้ำบักนาวนะครับ แต่ว่าพี่เสือเอาเกลือคลุกแล้วแหละคลุกเพื่อสิให้มันนัวไปนำแล้วก็
ถ้าหวานเอาตัวไหนมาดู
วันนี้ก็ เอาน้ำบักนาวมาบีบคั้นใส่ครับ
เอาตัวทั้งในหยิบอีกขวดหนึ่งมาที่ใส่
มันยังขึ้น
อาจจะเป็นขั้นตอนที่ยาวเนี่ยนะครับ แต่ว่าอยากให้เบิ่งว่า วิถีชีวิตการกินอยู่ของ คนทาง
หัวปลา
อีสานโดยเฉพาะที่นครพนมเราครับ
ยัง ยังเอา ยัง
เขา
นี่ยกเนี่ย
น้ำ
เฮาอะกินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้คันถ้าไผบ่มักกินดิบเนาะครับก็
เอาปากมันน้ำมัน
กินสุกก็เอาไปคั่ว
เออ
ผมสุดยอด
อันนี้น้ำปลาแดกครับ
เพิ่นสิปั๊มเอาทุกคนแล้วนะเพิ่นเคยกินพวกนั้นเนี่ย
อันนี้เราก็ใส่พริกป่นข้าวคั่วผงชูรส แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนะครับ ใส่น้ำ
ยาเนี่ยผมเพชรคือป่าว่ายนะ
ยังบ่เตะยังบ่เตะ เอาขวดลงอีกพริกอีก หลายเนื้อมันหลายเกิดมาหอมนี่
นี่ก็สิได้เพิ่มพริกครับ
เอาอีกใส่ครึ่งนึง ใส่ครึ่งนึง
ใส่พริกป่นเพิ่ม
ใส่บีนะ
ใช่แล้ว
เอาคั่ว
ข้าวคั่วด้วยครับ
มันจะบ่เตะถ้าเตะปั๊บเดี๋ยวแม่เลยคือตอนเจ้าคนก่อนนะ
ใส่ข้าวคั่วพร้อม
คนคือเทือกก่อน
ยาเพชร
แป้งนัวดิ
อันนี้ดิ
แป้งนัวพอแล้วเนาะ
อ่ะ
คนนะครับ อันนี้เป็นปลาซองโตครับ ตัวหนึ่งมาจาก เจ๊อย่างก็
เจ๊ลอง
เจ๊หล่องครับ ต้อง ยกเครดิตให้เจ๊หล่องจากพี่น้องจากสองฝักฝั่งครับเพิ่นเอาปลาอิตุ๊มาให้
ACG ACG
ACG เป็นบริษัทขนส่งนำเข้านำออก ส่งออกนำเข้าเนาะครับ เจใหญ่ใจสปอร์ตจากพี่น้องสองฝักฝั่งครับ
มื้อนี้มาร่วมบ่ได้เพราะว่าไป
อืม
อยู่สวรรค์เขต
ครับ
ไปไหว้พระวันพระ
เบิ่งกันยาวๆครับขั้นตอน การปรุง
เฮ้ย เจ็บๆอยู่ซื่อ
เจ็บ
ซ้ำกินซื่อๆนี่ครับ คนนี่ผมนับตอนนี้ 6 7 8 9 10 ประมาณ 10 คนครับ ที่สิกินข้าวเที่ยงนำกัน มีหลาย
หลายคนนะ
บ่
ไปไหน
ซียืมซ้อนเนี่ย
ว่ามา
ผมคนตัวนี้
ปลาสักน้อย
เพิ่มน้ำปลาแดกครับ เอานัวๆครับนัวๆ คักๆปีหนึ่งนี่เพราะว่าสิบ่ได้กินเกิน2เทื่อดอกก้อยปลาอิตุ๊เต็มที่2เทื่อเนาะ นี่ต้นฤดูนะครับต้นฤดูเนาะนี่เนาะของห้องเนาะ
พฤษภามิถุนาแล้วก็พุทธบาทเดือนกันยาตุลา
อ๋อ
สองลูก
ช่วงนั้นปะน้ำมันกำลังมาร์กสิลงเลยเนาะ
น้ำแดงเต็มที่กำลังสิลดครับน้ำขึ้น น้ำเหล่าด้วยครับมา
โอ้ย
ไป
ไปหาวิระบอกไปส่องมึงดูวิระอยู่ไสล่ะ
วิระเสมานี
ฮะ
ใส่บี
วิระเสมานี
บ่มีปลา
โอ้เมื่อกี้เสมานี
โอ้เพิ่นสิมานี้
โอ้วิระสิมานี่เลยบอกเจ้ามาก่อน
จางบ่
มาพอดี
ก็ผัก
รถใหญ่ก็พอดี
โอ้ ผักรวมเนื้อก้อยและปลาครับ
มาได้มาได้
กับแก้วพอดี
นั่นบอก
เอ๊ะทำไหนกัน
ก็ปลานี่ตามสูตรนี่ปลานี่สิเป๊ะ
เอ๊ะดังไม่ได้การอ่ะเสือ
ถึกแล้วมันบอกอันนี้ผู้มีตะไห่นะครับปลา ไข่น้องนุ่ง กินเป็นกินครับเฮ็ดเป็นเฮ็ดถ้าเป็นเรื่องงานก็คืองาน กินก็คือกินครับ
กันไป
สุดยอด สุดยอดดีเลยเตยนี่ก้อยใส่อย่างเตย
นี่แหละมาห้วยที่
ใส่ก้อย
โอ้นี่กะทิ
ตะไคร้
เจ้าใส่แล้วปะนะของเจ้าอ่ะ
ใส่แล้วครับ
นี่น้องชายอยู่งานยานพาหนะครับน้องเตยครับ
กล่องมาใส่ไว้ป่าเจ้าขั่วอยู่พุทธ
ครับ
โอ้ให้ป้าต่อยไปขวด
มาแล้วกระตะไคร้พอเออ
เอาใส่โต๊ะ
ขั่วเอาบ่นี่
อันนี้ใส่บ่เส
ใส่แล้ว
ใส่แล้วมันบ่
เลย
โอ้ยเลย
แล้วมันก็เอาตะไคร้มาโหยครับ โหยใบตะไคร้นะ
เอาก่อนแม่รถ
หัวใบซอยใส่กัน
มันสิบ่แซ่บ
แล้วครับ
เอาก่อนมันสิบ่แซ่บ
แล้วครับ
แล้วมันขูดของกระดองมันนั่นน่ะ
เอาแล้วครับ
เบิ่งเงินอยู่ในข้างนั้นรับอยู่
ของดวงตาแหละดวงตาเป็นชื่นน่ะน้ำที่สามหมด
เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำผึ้งอยู่หันมาป่น
นี่ครับอยู่ในตู้เหลืออยู่ในป่า
เอามาลิน
เหลืออยู่แบบนึง
อันใด
เอามาจังหน่อยได้ปะไปถือมาจังหน่อย
มันจะไปเทมัน
มาบ่แยกต่างหากเดี๋ยวไปเอามาป่นจังหน่อย
พี่อยากได้ป่ะ
เออเอามาป่นจังหน่อย
อันนี้มันหวานพูดแล้วนี่
สุดยอดครับ แล้วปลาซิม เป็นได้ได้ปลา
อ้าวบ่อยากเผ็ดปานใดเว้ยก็เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่
แล้วกันบอกพริกใส่เอา โอ้ยคักอีหลีครับคักคักคัก
น้ำปลาบ่เสือน้ำปลาใส่จังนั้นบ่หรือบ่ดี
คักอีหลีเด้อ
แบบว่าโอเค
เป็นอะไร เซฟ
จาง
จางโอ้เซฟว่าจางว่าซั่นเอาคนนี่ ให้ป๋าคนอีกให้เสนะคนป๋านั่งซื่อๆนะ รสชาติก็ อันนี้เฮาต่างเฮ็ดเป็นแก้มแล้วก็กินกับข้าวนำครับแต่เน้นๆเบิ่งแล้วล่ะ ก็สิเน้นเป็นแก้มซะมากกว่าแต่ว่าหลายอีหลีครับเพราะว่าคันน้ำหนักนี่ก็ประมาณโลกว่าหมดเลยเด้อ ตีเป็นคันขายนี่ห่วย ก้อยปลาอีตู้เฮ็ดถุงละ50 บาทไปวางตลาดนัดนี่ ห่วย
โอ้นี่มัน2 กิโล3 กิโลพอดีครับครับ
เนาะ
ตัวนี้3 กิโลพอดีเนอะถุงนี้ได้
อันนี้คือเขาหลอกเอาเนื้อมาส่วนที่ต้มก็เอาไปต้ม
ครับครับ นี่อัน
โอ้แต่น่ากินครับน่ากิน
นี้ ประมาณ3 กิโลได้ตัวนี้
ไผมานครพนมต้องมาให้ถึกช่วงนะครับช่วงที่ปลาอีตู้ถึกนี่ มาแล้ว ได้กินแท้ครับ ได้กินแท้ก้อยปลาอีตุ๊ เป็นปลาที่
โอ้
มันมีในน้ำโขงนะครับแต่ว่ามันบ่ได้อยู่ในทุกย่านของน้ำโขงนะครับ ที่ผมกล่าวก็คือถ้าโซนบ้านหอมอาสมาสำราญนี่แทบสิหายากปลาอีตุ๊มีอยู่แต่ก็สิบ่ถึกดุ แหล่งมันก็คือท่าค้อหนองจันดงหมู
โอเคโอเค
คันขึ้นไปทางเหนือก็เชียงยืนครับปลาอีตุ๊สิถึกหลาย
วันนี้เตยเด้อ ครับ เตยเจ้าไปเอา
เดี๋ยว เราพากันไปย่างไปเบิ่งต้มครับอันนี้ เบิ่งต้ม ไปคุมหม้อครับผู้คุมนี่ ผู้คุม <laughs> ผู้คุม ผู้คุมครับ โอ้โหสุดยอด นี่ต้มนะครับนี่ คน คือน้ำซุปบ่แม่นน้ำซุปดอกน้ำที่เฮาคั้น
โอ้ให้เอาเฮ็ดมาทิ่มใส่
เฮ็ดหยังนี่เอาออกไหมเอาออกซ้าย แล้วเอาใส่ซะ
มันสิบ่เบื่อบ่
เฮ็ดปวกบ่
เจะต้มได้บ่บัดนี้ จะต้มได้บ่จะพากันเบื่อได้
เอาออกเอาออกซะ
บ่เป็นนะมันได้ใส่แล้วมันก็สิเสีย
เออ
ตักฟองออกไหมครับ
มันเนี่ย
บ่ได้
บ่ได้
บ่ตักรถนี่
กำลังครับกำลัง
โอ้แบบให้มัน
ต้มนี่
เองบ่ครับ
ย่างนัวเลยครับนี่ เพราะว่าใส่
ก็ใส่ตอนที่มันนั่น
ใบ
คนมันก็ฟดเลยดอก
ม่อนก็ใส่แม่นบ่ใบม่อนก็ใส่เลยเนาะ ใบม่อนก็ใส่เครื่องเคียงหลายเราบ่ต้องไปมองถึงเรื่องโภชนาครับต้มนี่ยังไดมันก็สะอาดต้มใส่หม้อถึงหม้อสีดำสิเป็นถ่านไฟไปซี่นี่ สุดท้ายความสะอาดความ สุกเนาะด้วยต้มครับมันสุกมันผ่านความร้อนนี่จังได๋ก็สะอาดสะอ้านครับ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเฮา เบิ่งแล้วก็เป็นตากินครับ เดี๋ยวหลังจากที่สุกแล้วเฮาก็จั่งมาเบิ่งกัน ตอนที่เฮาแต่งพาแล้ว กินข้าวนำกัน ยาฆ่าเชื้อ
ไอ้หนุ่ม
ยาฆ่าเชื้อ
น้ำเยอะ นี่ ข้าม
ไอ้ดำ เอาบ่นี่ ยาฆ่าเชื้อ
เอา บ่ได้เอาจักหน่อยแหละ เอาหลายๆ โลด
<laughs>
สูตรได้จะสูตรได้หลายสูตร
สูตรนี้เลย
เอาไป เอาเดี๋ยวนี้ เอาดีปะกัน
ช่วงนี้ก็สิอยู่ชุลมุนชุลเกแล้วครับ ใกล้สิฮอด พอดี เที่ยงพอดีบ่นี่ หรือว่าเลยเวลาบ่ โอ้ เที่ยงกว่า เที่ยง 41
ไปมาครึ่งแล้ว
อืม